ดูทุกคนเต็มเตียงค่ะ มาดูเต็มเตียง คือมันควรจะเป็นสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึง กี่เดือนไม่รู้อะหกเดือนหรือไงไม่ถึงหรอกหกเดือนสี่ห้าเดือนละมั้ง เออ ค่ะแค่นี้เต็ม แต่เนี้ยมันยกขึ้นได้เดี๋ยวนะ มันล็อกหรือเปล่าอะ มันล็อกหรือเปล่าลูก แม่ดูดิ จำไม่ได้แล้วอะ อ๋อนี่ไงได้แล้ว ฮึบ นี่เตียงนี้เตียงโปรดเลยนะ นี่ เตียงอันนี้เตียงโปรดแม่เลยนะเพราะมันแบบกันได้แต่ถามว่าเอาขึ้นไหม ก็ไม่เคยเอาขึ้น น้องระวังมือลูก ซอแดนเดีย ซอแดนเดีย กันใครบางคนกลิ้งตกลงมาไหนแม่ดูสิ ดีไหมลูก อ้าวแล้วเอาลงยังไงวะเนี่ย อ๋อกดตรงนี้ใช่ไหมอึ๊บต้องสองมือกดมือเดียวไม่ได้ ดีไหมลูกไหนแม่ดูสิ แล้วมือทำไมมันเต็มที่นอนอย่างนั้นน่ะ กลางคืนก็ได้ยินเสียงโป๊กปากโป๊กปากนะคะ <laughs> มือไปโดนขอบเตียง <laughs> ฮะ นั่นตัวเหรอฮะขี้หมูครับ <gasps> ทำอะไรอ่ะ <laughs> น้องทำอะไรลูก เต็มเตียงเลย <laughs> มาแล้วค่ะทุกคน อาหารจานแรกของน้อง นี่ เอ็มข้าวบด ไม่ใช่ข้าวข้าวบดหรอ ข้าวโพดไง แป้งข้าวโพดที่เขาใช้จากทำจากแป้งข้าวโพดกับอะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้ ซึ่งที่นี่เรียกว่า เอ็มไมส์โกล นะคะ นี่เป็นอย่างนี้ ขาวๆเหมือนข้าวบดนั่นแหละนะ ดูสิน้องว่าไงลูกอ้าวยังไม่ได้ใส่ผ้าเลย ใส่ผ้าก่อนสิลูก ผ้ากันเปื้อนก็ไม่รู้อยู่ไหน จำไม่ได้ อยู่บ้านย่า เดี๋ยวแม่บอกให้ย่าเอามาให้ นะเดี๋ยวแม่ถามย่าโอเคไหม โอเคไหมครับ เออ โอเคไหมครับ พี่ที่มาเสียงดังมาก อ้าว ช้อนอะไรล่ะแม่เนี่ย ไปเปลี่ยนช้อนมาทุกคน เมื่อกี้ช้อนสแตนเลสนะคะ บาดปากพอดี เอายังลูก ชิมดู เฮ้ย อย่าพึ่งดิ ติงตอง เฮ้ย ปล่อย เออ อะไรอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ อร่อยไหมล่ะ อืม หรือจะเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเหรอลูก อืม เดี๋ยวแม่กินเผื่อ ดีไหม เป็นไงครับ รสชาติเป็นไงลูก เอาอีกไหมครับ ชิมชิมดูนะ อืม อืม น้องหิวใช่ไหมลูก <laughs> คนเก่งของแม่ โอเคไหม เอาอีก ปูแลมปูแลมเหรอลูก ปูแลมปูแลมยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยววันหลังแม่เอาน้ำปลาร้าเหยาะไปนิดนึงดีไหม น้ำปลาร้าเหยาะไปนิดนึงเลยดีป่ะ บีบมะนาวนิดนึง ใส่พริกนิดหน่อย อร่อยลืม อืม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Sommersomm อีกแล้วนะคะ ขำขำใครบางคนขำอยู่ <laughs> แล้วก็แม่พูดด้วย ค่ะ แม่ส้มและลูกอีกสองนะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นรายการ <laughs> อัปเดตชีวิตของลูกไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> พูดมากมากๆ ใครนะพูดมากมากๆเลยลูก แม่เหรอ ใครบางคน ไหนแม่ดูใครบางคน ยิ้มเลยอ่ะลูก ไหนใครบางคน ใครบางคนอายุห้าเดือนแล้วครับ ห้าเดือนแล้วเหรอ เร็วเนาะ โอ้ยโอ้ยโชว์ โชว์บอล โชว์บอล โชว์บอลด้วยเหรอลูก วันนี้ธันวาไปฉีดยาครบห้าเดือนมาแล้วครับ ก็ตัวยานั้นจำไม่ได้นะคะ <laughs> ว่ามันคือตัวยาอะไร เขาเรียกไปฉีดเราก็ไปนะคะ ส่วนรายละเอียดเรื่องวัคซีนเนี่ยคืออยู่ใน ข้อมูลส่วนตัวของเขานะ เราต้องล็อกอินเข้าไปนะคะ ฮะ ไปไหนแล้วอะ ไปฉีดยาข้างไหนมาบอกแม่สิ สองข้างเลยเหรอ สองข้างเลย ข้างนี้กับข้างนี้เลยเหรอ แล้วน้องร้องว่าไงลูก ข้างแรกน้องงง พอข้างที่สองน้องร้องจ้า แล้วก็จบ เจ็บแต่จบเลยใช่ไหม แล้วเราก็กลับบ้าน <laughs> ไปไหนอะ <laughs> ง่วงนอนอีกแล้วเหรอ แม่ขอดูหน่อย ทำอะไรอะ แคะ อีกแล้วว่าเหงือกอะ แค่อยู่นั่นอะ ไปแล้วตกแล้วตกที่นอนแล้ว เออ ตกยังไง ไม่ตกอ่ะ ง่วงง่วง อยากได้อยากได้ อยากได้ก็มาเอา เข้าแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบ มาได้ไงอะ มาได้ไงอะ ฮะ มาได้ไงอะไม่เอาอะลูกอ้าว ไม่เอาแล้ว แม่ขอกินข้าวหน่อยได้ไหมครับ มันหลอกแม่มันหลอกแม่ มันหลอกแม่นอนดูตรงนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว
Mor, øh, mor, øh, mor, mor.
หน้าสั่น ไหนที่มาน้องทำยังไงน้องหน้าสั่นยังไง เอาน้องหน้าสั่นอย่างนั้นเลยเหรอลูกอ่ะ
Jeg vil gerne lige se. Jeg vil gerne lige se, hvad. Prøv at gøre det igen, bare. Er det løg? Er det ristet løg?
Det, det, det er hvidløg.
Du fik fat i, ja. Det gør jeg. Her. เรียบร้อยขี้หมูไปนอนแล้ว ก็ตอนนี้เป็นเวลาของคุณแม่นะคะ คุณแม่จะกินข้าว เสียงแห่งสวรรค์ปี๊บปี๊บ ไปกินข้าวอ๋ออย่างที่ทุกคนที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเอมีพยาบาลมาชั่งน้ำหนักที่บ้านเนาะเพราะว่าอาทิตย์ก่อนๆนางน้ำหนักน้อยนะคะ ก็อาทิตย์ที่แล้วเราต้องไปที่ศูนย์ เพราะว่าเขางดเยี่ยมที่บ้านนะแต่วันนี้อาทิตย์นี้เออเราได้รับข้อความว่าโอเคตอนนี้การไปเยี่ยมบ้านเออได้ ดำเนินอาทิตย์นี้อีกครั้งนึงได้เปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย ไปอยู่ครับ พูดไม่ถูก ไปดูอันนี้ วันนี้นางน้ำหนัก ดีขึ้นนะก็เท่าที่วัดได้ตอนนี้นะคะ น้ำหนักนะคะ แปดพันยี่สิบ กรัม ก็ แปดกิโลยี่สิบ เนาะ แล้วก็หัว สี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ เขาบอกว่าก็กำลังดีตามเกณฑ์ แล้วก็ความยาวตัวนะคะ หกสิบเก้า เซนติเมตร อืม ใช้ได้ครับ แสดงว่ากินอาหารพอ
I don't king, don't king,
ตุ้งเข่ง ตุ้งเข่ง
I don't king, don't king.
ยัง โอ้มันเก่งอย่างนี้อ่ะ โอ้โห
Show the video.